ก็สวัสดีทุกๆคนนะฮะ ก็มาถึงเทปที่สามแล้วนะครับ เทปที่สามนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ นะฮะ เทปที่สามหรือเทปสี่ผมจำไม่ได้ แต่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตารางนะ เราก็ไม่ต้องรอช้าฮะ เราก็มาดูเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เปิดโปรแกรม นะครับ นะครับ ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราหาไม่ได้นี้มีอยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับ กดขยายขึ้นมานะครับ แล้วก็ add เข้ามานะครับ เลือกนะครับ จี เอส จังหวัดนะครับ เข้ามา ทำการ Attribute ให้เรียบร้อยก่อน นะครับ สร้างตาราง Attribute ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้อ่ะ Attribute กันละ ที่เหลือก็ตัวจังหวัด ยังไม่ Attribute ก็ทำให้ Attribute ตัวจังหวัด โอเค Attribute แล้วฮะ ต่อมาฮะ เราก็จะมาพูดถึง ตารางกัน นะครับ ทีเนี้ยก็คือมันเป็นตารางที่ ผมมาทำไว้เรียบร้อยแล้ว ฮะ ทีนี้ผมจะมา รีวิวในการ ลบตารางออกไปนะ กดเอาไว้นะฮะ กดที่ start editing ก่อนนะฮะ แล้วกดเอาไว้ กดเอาไว้จมๆอย่างเงี้ยครับ พอกด start edit แล้วนะครับ ให้เรานะครับ delete field ออกไป นะฮะ รอเครื่องมันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ อืม โค้ดมันรันอยู่ นะ เหลือ area ตัวนี้ เดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับ delete field อีกนะครับ ไล่ area เหมือนกันนะครับ delete field นะครับ delete field ออกไป แล้วก็ stop การ edit ซะนะครับ save นะครับ ทีนี้พอ save แล้วเนี่ย มันก็จะหายไปนะครับ ทีนี้ปิดโปรแกรมไป นะครับ want to save change แล้วก็เลือกที่เก็บนะครับ ที่เดิมนะครับ เอาไม่ใช่ที่เดิมที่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 เราเก็บงานนะครับ ที่ผมสร้างไว้เล่นๆนะ จี จี เนี่ยครับ เป็น edit ที่มันตารางที่มันถูกลบนะครับ ก็จะสร้างไว้ว่า นะฮะ C H A แล้วกันนะครับ แล้วก็ save ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาเปิดดูนะครับว่าตารางที่ว่านะ มันจะหายไปอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ เราลองเปิดดูนะครับ โอเค วิดนะครับ no ขยาย ขยาย add จังหวัดเข้ามานะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ไหนดี จังหวัด จังหวัด Windows Title อ่าแล้วอะไรอีกนะ Attribute ตาราง ได้นะฮะ ไม่มีแล้วนะ ก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำได้นะครับ เราสามารถที่จะลบตารางเก่าออกไปได้ ตารางใหม่ที่สร้างไว้แล้ว ถ้าใครลบไม่ได้ให้ทำตามที่ผมบอกนะครับ ถึงจะลบตารางออกได้ ทีนี้ก็จะมาเริ่มต้นการสร้างตารางอีกครั้งนะครับ เพื่อทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับ ก็ไปเริ่มต้นที่ table นะครับ start editing นะครับ พอกด start แล้วเนี่ย ให้เรากด edit จะมีคำว่า add field อยู่ เรา add เข้าเข้ามาเลยนะ add field นะ ตั้งชื่อว่า area a a r e a area number สิบหก กดเบอร์สองนะครับ Dramat with เพชรนะเบอร์สองก็ได้ area ขึ้นมา ต่อไปนะครับ edit อ่า add field เข้ามาใหม่นะครับ เหมือนกัน แล้วก็ใส่คำว่า area ไล่นะครับ A R E A แล้วก็ underscore R A I โอเคนะครับ ใส่เบอร์สองโอเคกดโอเคนะครับ ก็ได้ area area ไล่นะฮะต่อมานะครับ add อีกอันหนึ่ง add field region นะครับ R E G I O N area region นะครับ type นะครับ ไม่เอาครับ เปลี่ยนเป็น string นะครับ สิบหก ไม่เอาครับ เอาแค่ห้านะครับ แล้วกดโอเคนะครับ region ก็ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็ทำเรื่อง area ก่อนนะฮะ area นะฮะ แล้วก็กดที่เครื่องคิดเลข calculator ตรงนี้นะครับ กดลงไป ดับเบิลคลิกที่ sharp shape นะครับ แล้วทำคุมคุมดำให้หายไปใส่ dot นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า return R E T U N T U R N A R E A return area นะครับ กดคำว่า return area เนี่ย ก็จะขึ้นมาเป็นพื้นที่นะครับ แล้วกด area ไล่ให้ยุบลงไปนะฮะ กดเครื่องคิดเลขนะฮะ ไปที่ area หารด้วย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็กดโอเค ต่อไป region นะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากทำเร็วให้ทำตามผมนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆ กด title ข้อมูลนะครับยังไม่ได้ select นะครับ เพราะฉะนั้นลากไม่ได้ครับ ถ้าเราจะลากเนี่ยเราก็กด select feature ก่อนนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างภาคเหนือ ภาคเหนือ เห็นนะฮะ โอเคครับ อันนี้ภาคเหนือจริงๆเลยนะ ภาคเหนือ แล้วก็กลับไปที่ตารางอีกครั้งหนึ่ง ใส่เครื่องคิดเลขนะครับ เป็น string แล้วก็ n string นะฮะ แล้วกดโอเค อ่ะ ทีนี้ใส่อย่างเร็วนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูที่อื่นบ้าง อ่ะ ภาคเหนือเราทำไปแล้ว ทำภาคอีสาน อ่ะ เราทำภาคอีสานนะฮะ แล้วก็ Windows Title เครื่องคิดเลขนะครับ string string en string กดโอเค ก็ได้ en มาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ต่อไปนะครับ Title ทำภาคตะวันออก East นะครับ นี่คือภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็นะครับ กลับไปที่เดิม Title ภาคตะวันออกนะครับ ใส่ข้อมูลลงไปในภาคตะวันออกได้เลยฮะ string e นะครับ e แล้วก็ string อย่าไปเรียกว่า e ติงนะฮะ <laughs> นครนายกนี่ยังอยู่ในภาคกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะ C นะครับ กลับไปนะครับ Title โอเคครับ ภาคตะวันออกไปแล้วครับ ต่อไปภาคใต้นะครับ ภาคใต้ อ๋อ มันติดภาคตะวันออกไปด้วย ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ Windows Title South นะครับ ภาคใต้ก็คือ South คือใส่ S ให้หมดนะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ string S string นะฮะ แล้วกดโอเคนะมาแล้วนะ ที่เหลือเราก็ใส่เพิ่มครับ กรุงเทพ กรุงเทพนนทบุรี สมุทรปราการนะ อย่างนี้อย่าเสี่ยงครับ เดี๋ยวมันจะไปทับกันนะฮะ เราต้องแก้ เดี๋ยวนะฮะ โอเค C สมุทรปราการ C นนทบุรี C ปทุม C พระนครศรีอยุธยา C อ่างทอง C สิงห์บุรี C ชัยนาท C สระบุรี C ชลบุรี E ครับ ชลบุรี E นะใส่ครบนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ นครสวรรค์ E I C อุทัย C แพงเพชร พิจิตร โอเคครับ ใส่ให้ครบนะครับ ราชบุรีนะครับ West นะครับ เพชรบุรี West นะครับ สมุทรสงคราม C สมุทรสาคร C นครปฐม C อ่า อะไรอีกครับ สุพรรณบุรี C แล้วก็ กาญบุรี W นะครับ West ครับ โอเคครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วครับ ช็อตที่สามนะครับ แล้วเราก็นะครับทำการเซฟนะครับ ก็คือให้กดอันนี้ก่อนนะครับ กด table นะครับ แล้วก็ stop editing นะครับ แล้วกด yes นะครับ แล้วก็ไฟล์นะครับ save as เลือกที่เก็บนะครับ นี่ผมเอาไว้ใน ได F นะครับ จี จี นะครับ เอาชื่อเก่าเลยฮะนี่ เซฟทับเลยฮะ อ่าโอเคครับ เรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามในการรับชมนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนทำได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ